ก็ให้ไปซะ เอาไปซะ เป็นของขวัญที่ดีมากเลยนะ ครับผม จริงๆแล้วแถวนี้มีของป่าเยอะมากเลย ฉันเลยอยากจะกินสลัด ฉันได้กินสลัดสดๆแทบทุกวันเลยอะโอ้ยครับ อ๋อชอบสลัดเหรอ อย่างนี้ก็สวยล่ะ เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผมต้นคุงนะ ในเกม Stardew นะฮะ เด็กหนุ่ม สวัสดีครับผมมันสวัสดีครับทุกคนนะพบกับผมต้นคุง Stardew Valley นะ อันนี้ผมได้มาแล้ว ผมเล่นมาวันที่ห้าแล้วนะครับ สวัสดีจอน เธอเคยเห็นเจ้าสุนัขตัวนี้มาก่อนไหม ไม่เคยเห็นครับ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย ฉันเจอมันนั่งอยู่ที่หน้าทางเข้าฟาร์มเธอน่ะ คิดว่าไม่มีเจ้าของน่าสงสารจัง <laughs> ครับ เอ๊ะ ฉันคิดว่ามันชอบชอบที่นี่นะ ไม่คิดเลยว่า ไม่คิดเหรอว่าฟาร์มนี้ควรมีสุนัขดีๆสักตัวหนึ่งน่ะ คุณจะยอมรับเลี้ยงไหม ไม่ <laughs> แน่นอนครับว่าเราเลือกมันแล้วโยกี้เรียกไปเลยโยกี้อ่ะ ชอบโยกี้ เอาล่ะโยกี้ทำตัวดีๆนะเจ้าหนูโอเคไหม โอเค นี่มามันตอบงี้นะครับ นี่ นี่ผมมี quest ไอ้นี่ นี่ เก็บหัวประกาศแล้วมันโตพอดี เอ้ยแป๊บนึง ขออ่านนี้ก่อน โอ้ย โจจ้าครับ ไม่ดูไม่ดู โจจ้าไม่ดูครับ โจจ้าไม่ดู งั้นเราเก็บเลย ไหนดูดิ ได้มาหนึ่งร้อย จี ครับ หนึ่งร้อย จี ถือว่าเป็นเงินเหมือนกัน ขอบคุณครับผม นะ นี่ ผม ผมจะเก็บไว้สองอันนะ เพื่อแบบอาจจะเอา เอาแบบมันมีแบบเทศกาลงานหรือว่าบริจาคอะไรทุกอย่างครับ แล้วที่เหลือเราทิ้งไปเลยครับ ไม่ได้ทิ้งนี่ขาย อันนี้อะไรอะ สำเร็จฟาร์มเลเวลหนึ่งแล้วผลิตหุ่นไล่กา โอ้โห ยังเลย ยังเลย ยังไม่เวลหนึ่งเลย น่าจะครั้งนี้น่าจะเวลหนึ่งแล้วครับ น่าจะนอนครั้งนี้น่าจะเวลหนึ่งแล้วล่ะ ผมจะมาตัดไม้นะ เราตัดไม้ก่อนดีกว่าครับ แล้วเราก็ค่อยไปซื้อเมล็ดนะ ผมอยากจะไปซื้อเมล็ดเสริมเพิ่มซะหน่อย นี่ครับ ผมอยากจะเก็บไอ้นี่ อะไรนะ เก็บไม้สามร้อยชิ้นครับ เพื่อที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเปิดสะพานตรงทะเล ทะเลครับ เพื่อมันมีหอยนะ ผมจำไม่ผิดผมไปย้อนดูมาแล้ว มีหอยครับ หอย หอย หอยโหลขายกิโลละบาทเดียวนั่นเองนะครับ <laughs> อะไรวะน่ะ ตัดไปก่อน จะพอไหมเนี่ย หมายถึงแรงกูเนี่ยจะพอไหมเนี่ย โอ้โห ดูรถไปแล้วอะ ตัดนิดตัดหน่อยอ่อนแอจริงนะจอนนะ อ่อนเกิน อ่อนแอเกิน เล่นอยู่แต่หน้าคอมไงจอนอะ โอ้โห ไม่มีความแข็งแรงเลยผู้ชายคนนี้ ถ้าผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าเหมืองได้เมื่อไหร่อ่ะ วันไหนไม่รู้ครับ แล้วเรารอเดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดปุ๊บ แล้วเราลองเดินไปดูสักหน่อยนะครับ ว่าแบบเหมืองเข้าได้หรือยังนะ ผมจำได้แล้วว่าเหมืองอ่ะ ถ้าเกิดมันเปิดแล้วไอ้ช่องตัวนั้นเปิดปุ๊บเราเข้าไปอ่ะ จะเจอกับ เออเขาเรียกว่าหัวหน้ากิลนะฮะ เขาจะให้ดาบเราดาบผุๆพังๆ อย่างน้อยก็ตีตีมอนได้ตีโปโปลิงนะ <laughs> ตีสลาม อืม ได้ฮะ แต่ก่อนอื่น กูขอเก็บไม้ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวครับ ขาดอีกห้าสิบ ห้าสิบอันเท่านั้นครับ เร็ว ได้อยู่ มา มา เสร็จ เสร็จแล้วครับ ครบแล้วครับ สามร้อยไม้ เราเอาไปแบบพอดีเป๊ะเลยนะ สามร้อยไม้ครับ หินเก็บไว้ก่อน เราจะไปเปิดสะพานแล้วก็ไปซื้อเมล็ดนะฮะ ครั้งนี้น่าจะได้กระเป๋าแล้วมั้ง จริงผมจะเก็บตังค์ซื้อกระเป๋านะ แต่ผมซื้อเมล็ดได้ก็ ก็น่าจะ ไอ้ที่ผมขายไปน่าจะขายนะ ไอ้อะไรวะ น่าจะซื้อกระเป๋าได้มั้งครับ น่าจะเกินพันหนึ่งนะ ให้เดา ไม่ถึงก็รอครับ <laughs> แต่ซื้อเมล็ดหน่อยเราต้องมาต่อยอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่เรานะ ต่อยอด ต่อยอด เฮ้ย อะไรอะ มีแล้วอ่ะ คัตซีนนี่เปิด อันนี้น่าเป็นที่บริจาคครับ จำไม่ผิด โอ้ สวัสดี ว่าไงเลวิส เห็น เห็นแล้วมันแทงตาชะมัดเลย มันเขียนเว้นวรรคแปลกๆอ่ะ โอ้โห อ่านยากอ่ะ ที่นี่คือศูนย์ชุมนุมแห่งเมืองเพนิแกน หรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่เหลืออยู่นะ ทำไมล่ะครับ หอนาฬิกาเหรอ มันเคยเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของเมืองนี้ ที่นี่เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมายเลย ตอนนี้ดูสิ น่าอายจริงๆ ทุกวันนี้คนหนุ่มสาวต่างนั่งหน้าอยู่หน้าทีวี นั่งอยู่หน้าทีวีมากกว่าที่จะมารวมตัวกันทำที่ชุมชน อ๋อเหรอครับ แต่ฟังฉันพูดบ้างสิ เข้าเหมือนตะแก่ทึ่มจริงๆเลย บริษัทโจจ้าพยายามมากดดันกับฉันเพื่อจะซื้อที่ดินแห่งนี้เพื่อเอาไปทำโกดังเก็บของ เมืองเพนิแกนต้องการเงินก็จริง แต่บางสิ่งที่ฉันที่หยุดฉันเอาไว้ไม่ให้ถือที่นี่ไป คนแก่ๆอย่างฉันคงจะโหยหาอะไรบางอย่างในอดีตละมั้งอ่ะนั่นแหละ ถ้ามีใครสักคนสมัครเป็นสมาชิกบริษัทโจจ้าอีก ฉันก็คงต้องมุ่งไปข้างหน้าแล้วขายมันจริงๆเสียที อย่าขายนะครับคุณลุง เฮ้ย มาสิ เข้าไปข้างในกันก่อนเถอะ ครับ อย่าขายนะครับ รีวิส รีวิสหรือเปล่า เราต้องอนุรักษ์สิ่งธรรมชาติไว้ครับ เพราะผมมาเผชิญธรรมชาตินะ ใช่ไหมจอน กูคุยกับใครเนี่ย <laughs> งงอะไรอ่ะ อืม อะไรล่ะเนี่ย สงสัยวินเซนต์กับแจ๊สคงเข้ามาได้เล่นในนี้แน่ๆเลย ครับ ที่นี่โทรมไป ไปเยอะมากๆเลย จากที่ฉันเคยจำได้นะ เฮ้ย จอนเหมือนเห็นอะไรสักอย่างนะฮะ อะไรหรือ <laughs> หันไป เฮ้ย หายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้ว <laughs> รีวิทไม่เห็นเหรอ เป็นอะไรไปอ่ะ เธอไม่สบายเหรอ ผมเห็นครับนู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ไหน ผมป่วยอ่ะ <laughs> เธอเห็นอะไรหรือ อืม ฉันว่าไม่แปลกหรอกที่นี่เต็มไปด้วยหนูอ่ะนะ หนูก็แย่และเขียวปัดเลยนะ <laughs> โอ้นี่ตกใจจริง โอ้จอมันตกใจเวอร์เกิน อะไรอ่ะ โอ้อันนี้ไม่เห็นครับ เธอกำลังทำให้ฉันกังวลนะจอน ผมเห็นจริงๆ โอ้ย เอาละ ฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้ว ฉันเริ่มหิวแล้วล่ะ หิวหรือกลัว กูว่าเลวิทกลัว นี่เนียนนะ เนียน เนียนกลับมานะ กลัวนะ อันนี้ก็กลัวเหมือนกัน จะทิ้งผมไหม เฮ้ย จากนี้ไปฉันคงเปิดที่นี่ไว้ตลอด บางทีเธออาจจะมาช่วยจัดการหนูให้หน่อย ถ้ามีเวลาว่างนะ ถ้าเกิดผมเจออย่างเงี้ย กูไม่มา <laughs> อะไรมาแวบแวบหายด้วย แปลกจัง ไว้ฉันกลับมาสำรวจเพิ่มเติมทีหลัง อืม เออ ถ้าเกิดในชีวิตจริงไม่มาแล้ว <laughs> กูไปละ บอกเลยกูเพ่นละ สำรวจใน เนี่ย งั้นก็สำรวจเลยก็ได้เนี่ย เนี่ย สำรวจสิ ภาษาอะไรอ่ะ What the fuck โอ้ย ภาษาอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห แม่งมีเสียงอึดอันนี้เหมือนบ้านผีสิงเลยใช่ไหม ไม่รู้ภาษาอะไร มันถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปหาแม่พ่อมดนะ แต่ไม่รู้พ่อมดต้องไปหาตอนไหนผมไม่รู้ครับ อันนี้กูจะไปไหนเนี่ย โอ้จะไปซื้อ เมล็ด โอ้โห ลืมเลยรีวิทเล่นซะกูลืมเลยคนนี้ ไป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 ซื้อเมล็ดครับ แล้วเราก็ไปเปิดสะพานกันนะ เราไปตกปลาสักนิดดีกว่า เออ อันนี้แหละ เพื่อให้ศิลปะการตกปลาคงอยู่ ฉันยินดีที่จะจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ จี จะประมงซาดีนสามตัวขอโชคดี รับไปเลย เพราะวันนี้ผมจะไปตกปลา สวัสดีครับ ปีแอร์ ซื้อนี้มาก่อนนะ อันนี้คุ้ม เอามาเก้าอัน โปเตโต้เราซื้อมาละ เอานี้ไป เก้าอัน พอพอพอ จะหมดเอา ขอคุยกับสาวหน่อยครับ ว่าเราต้องแบบเป็นผู้ชายที่แบบคุยกับสาว ว้าว ฉันเพิ่งนึกออกว่าวันนี้วันศุกร์ เอาไม่รู้เหรอ <laughs> ไปเลยกูไปละ ไป เราไปเปิดสะพานดีกว่าครับ หรือว่า ไปเก็บเมล็ดก่อน ไปปลูก เฮ้ย มัน มันไม่ได้นี่หว่า ต้องปลูกพรุ่งนี้ ไม่ กูรับมาทำไมวะหน้า โอ้ย ลืมไปแรงไม่มี โอ้โห จะไปตกปลาอะไรวะ ไปเปิดก่อนแล้ว โอ้ย <laughs> ได้แผ่นซีดี what the fuck ไป เปิดสะพานครับ แล้วเราก็ ไปเก็บของแล้วกัน อืม เฮ้ยเราเจอหอยวะโหที่ไม่พอแน่เลย ไม่พอนะเนี่ย เนี่ยเปิดสะพานแล้วเรามีสามร้อยไม้พอดี แน่นอนซ่อมเลย เฮ้ย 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 ใครซ่อมอ่ะ โอ้โห จอนซ่อมเองครับ ยังโหดนี่อ่ะ นี่ล่ะ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยว ปรับ ปรับ อื้อหือ กูต้องทิ้งดอกลาเวนเดอร์ ปรับ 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 โอ้โห รวย รวยครับ เรารวยหอยจริงๆคนนี้ มันคือปลา ปลา ปลาแล้ว ปะการังนี่มันปลาเฉย ปะการังครับ ปะการังได้ห้าอันนะ แล้วก็เปลือกหอย แล้วก็หอยแมงภู่ อ๋อ แล้วก็แมง อ๋อ เม่นทะเลครับ เราได้เม่นทะเลนะ โหดีว่ะ อันนี้เรา อย่างน้อยเราได้ตังค์แล้วครับ เอาวะ โห เรานี่มันรวยจริง นี่ผมรู้แล้วผมจะจีบใครนะ นี่ผมบอกเลย ผมมาจีบลีอาครับ เพราะลีอาน่ารักนะครับ ผมจะจีบลีอาจริง ไม่ไหวแล้ว จีบเลย กัส มึงขายแพงอะ กูไม่ซื้อหรอก สวัสดีครับ เอเวอรีน ใช่ไหม จอร์จ ใช้เวลาเกือบทั้งวันที่หน้าทีวี ยายหวังว่าเขาจะออกไปข้างนอกบ้าง อากาศบริสุทธิ์จะทำให้เขาดีขึ้น ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับ คุณยาย งั้นเราไปขายของเนี่ยครับ แล้วปลูก แล้วเราก็ ไปสำรวจ เออ ไปสำรวจหน่อย ไปสำรวจหน่อย นะ เวลายังมีครับ เวลายังมี สำรวจสักหน่อย ขายไปเลย ขายไปเลย ไม่สน ขายไปให้หมด ปับปับ เนี่ย โอ้โห อันนี้ขุดอีกแค่นิดเดียวนะ ได้อยู่นะ ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อย เออ ยังมีอยู่ ขุด ไอ้นั่นได้ ปลูกไปซะ ไม่ใช่รดต้นไม้ตายเนี่ย โอ้โห รดต้นไม้เหนื่อยตายอ่ะ เคยเห็นไหมนะครับ เออ รดต้นไม้จนตายอ่ะ ไม่เคย แปลกอะ รดต้นไม้ยังเหนื่อยอยู่อะ โอ้โห ไม่น่า โอ้โห ดู จะตายดู โอ้โห ไม่มีอะไรกินเลย กินอะไรเพิ่มได้ไหมเนี่ย มีอะไรกินแล้วเพิ่มแบบ สแตม เอ้ย นี่เพิ่มได้อ่ะ โอ้โห ต้องกินนี่แล้วล่ะ ต้องกินดอกไม้ เราอยากกินผลพืชผลิต กินไปก่อนหนึ่งคำ <coughs> เออ เพิ่มแค่นี้ก็ดีครับ เป็นดอกไม้ที่เก็บไว้ให้ ลีอานะครับ เหลืออันนึง ไปเราไปสำรวจสักหน่อย ไปแบบเก็บของป่าอะไรพวกเนี้ย โอ้โหแล้วมันรกจริงๆนะโอ้โหเว้ยรอวันที่ฝนตกบอกเลยเจอกันเดี๋ยวเราจะเคลียร์พวกนี้ให้หมดเลย เฮ้ยเราไปเออไปดูที่นั่นก่อนดีกว่าครับไปดูเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปดูเหมืองไปดูเหมืองเพื่อมันเปิดเอ้ยดีมากอันนี้ทิ้งไปก่อนเลยเดี๋ยวของเต็ม อันนี้ก็ดีครับสับปะรดนะ ของฟรีดีหมดนะเอาไว้ขาย เจอลีนัทอีกแล้วลีนัทไม่มีอะไรจะให้นะ เพราะเราจน ข้างล่างเนี่ยตรงนี้น่าจะมีนะ สักอันหนึ่งนะเนี่ย โอ้ยไม่มีงั้นเราลองขึ้นบนไปหน่อยครับ น่าจะเปิดทางให้เราแล้วมั้ง เฮ้ยเปิดแล้ว เฮ้ยปิดจริงนะเนี่ยงั้นเราเข้านี่เลยครับนี่นั่น นี่ไงแล้ว หัวหน้ากิวชื่ออะไรไม่รู้ลืมอืม ชื่อมาลอนเหรอ ใช่ปะ มาลนมาลุน ข้ากำลังมองหาในเมืองเก่าๆนี่นะ มันถูกทิ้งร้างมานับทศวรรษแล้ว แต่ยังไงก็เถอะข้างล่างนั่นยังมีแร่ดีๆอีกมากมายเชียวนะ แต่ขณะเดียวกันสถานที่มืดมิดซึ่งไม่มีใครมารบกวนเป็นเวลานานข้าเกรงว่าข้างล่างนั่นแร่จะไม่ใช่สิ่งเดียวที่เจ้าจะเจอนะสิใช่ครับ เอานี่ไปสิ เจ้าอาจจะต้องใช้มันครับขอบคุณครับของฟรีใครๆก็ชอบ <laughs> คุณได้รับ Lusty Squad Sword ดาบผุพังไปเรียกง่ายๆยังไงก็เถอะข้าชื่อมาลอน ข้าเป็นเจ้าของสมาคมนักผจญภัยที่ตั้งอยู่นอกถ้ำทางด้านขวานี่เอง ข้าจะจับตาดูเจ้าไว้พิสูจน์ตัวเองสิ แล้วข้าจะให้จะให้เจ้าได้เข้าร่วมหนึ่งในสมาชิกสมาคมของเราได้ ครับผมผมครับ นี่ไงได้แล้วนี่ไงนี่ผมจะใส่งี้ผมจำได้เลยนี่เซตผม จะไว้งี้นี่ดาบจะอยู่งี้เพราะดาบเวลาเราลั่นไปอย่างเงี้ยมันจะไม่เหนื่อยครับ เออเพราะถ้าเกิดเราถือเนี่ยถ้าเกิดลั่นไปเนี่ยเผลอๆแบบขาเป๋ ขาเป๋โดยที่เราไม่ได้ไม่รู้ตัว <laughs> อะไรอะ ลงไปถึงชั้นห้าในเหมืองโอ้เจอกันแล้วกัน <laughs> เจอกัน <laughs> เย็นเย็นเย็น กูไปละ งั้นเราไป ไปสำรวจอีกหน่อยดีกว่าไป เปิดเจอของปงของป่าครับ เอาไปขายนะ ต้องลงเหมืองด้วยนะครั้งหน้ารอฝนตกครับแล้วเราจะไปลงเหมืองกัน ไหนดูสิ ฉันหวังว่าเลิฟยูฟาร์มจะไปได้สวยนะ ฉันเกลียดที่ได้เห็นพืชเหี่ยวไปหมดเลย ครับ ไม่เหี่ยวหรอกครับ เดี๋ยวผมจะลุยเอง ฟาร์มเนี้ย ผมจะกู้ กู้เมืองอะไรนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> กูลืมชื่อเมือง เนี่ยเดี๋ยวเราเติมตรงนี้ได้ไหมอยากรู้อะ ไม่ได้ โอ้ ไม่สมจริงเลยว่ะ โอ้ย มันควรเติมได้นะน้ำพุตรงเนี้ย เราเดินหาของแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปทางขวาก่อน แล้วเราไปตรงซ้ายนะ ทางซ้ายที่บ้านบ้านลีอา เอ้ย อากาศบริสุทธิ์ของหุบเขาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายเราและจิตใจนะ เดินเร็วๆ เป็นการเติมพลังของผมด้วย เอ้า เมื่อกี้จะคุยกับวิลลี่ อ่ะห้อย <laughs> ทำไมมึงต้องอ่ะห้อยวะลุง ไง มันดีมากเลยที่มีคนหนุ่มสาวเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะเจอบ่อยนะครับ ทำไมต้องเอาห้อยล่ะครับ ผมไม่รู้จริงๆอะไรห้อยเนี่ย แขนหรือเปล่า เออ ไปดูครับ คนไม่อยู่ครับ ค้น ค้น นี่นี่ ถังขยะนี่ก็เจอของดีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ บอกเลย เป็นเล่นไปนะ เจอแบบของกินเลยอะ เดินหา เดินหาครับ อันนี้บริษัทโจจ้าเราจะไม่ไปเหยียบนะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราไม่ค่อยชอบครับ เขาจะมาทำลายธรรมชาตินะ เราไม่ชอบ ไม่ชอบ อย่า อย่า อย่าสรรหาครับ นี่ไปด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายมี เอาเพนนีครับ เราเจอเพนนี ทักทายเพนนี แล้วก็มอบดอกไม้ให้เพนนีแล้วกัน เอาไปซะ ขอบคุณจ้า มันดูดีจัง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันเจอเศษไหโบราณ ฉันเอาไปให้กันเธอ แล้วเขาบอกว่ามันมีอายุมากกว่า สามพัน ปี โอ้โห จริงเหรอเนี่ย ก็เก่งเกินนะครับ หนึ่งทุ่มแล้วว่ะ ก็ได้เวลาของวันนี้แล้วสินะ เดี๋ยวครั้งหน้านะผมอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเหมืองนะ อยากจะไปตะลุยเหมืองสักหน่อยนะครับ ก็เจอ ดูนี่ก่อน ดูลงไปหน่อย เดินแถวนี้ ขอเจอสักอันได้ไหม สับปะรด สับปะรด สาธุ สับปะรด นี่ล่ะ โอ้โห เรานี่แม่ง สมควรแล้วที่เราเดินมา นี่สองทุ่มแล้วเนี่ย ไปนอน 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 ง่วง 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 เฮ้ย เป็นที่ขายของแน่เลย แบบของแพงๆอะไอ้ร้านเนี่ยมันหลอกซื้อครับ <laughs> มันหลอกเราขาย มันกดราคาเรา มันกดราคาเรา ไปครับ อื้อหือ ดึกว่ะ ดึกนี่มันก็คือแบบมันทำสมจริงจริงๆนะ แบบมันดึกจริงๆอะ มันดูบรรยากาศมันเงียบเหงามากอะ ถ้าเป็นผมนะอยู่อย่างนี้นะ กูไม่ออกจากบ้าน <laughs> ออกไปเดี๋ยวตาย เราขายครับ สับปะรดขายหมดเลย เอาตังค์ เอาตังค์ อืมอืมขายไปซะ นอนครับ เฮ้อ พรุ่งนี้ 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 ไหนดูสิ พรุ่งนี้อะไรอะ พรุ่งนี้มีสายลมอ่อนๆว่ะ ก็ยังไม่ฝนไม่ตกอีกเหรอ นี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เราต้องเปิดไฟ อืม นี่มันนอนจะได้อุ่นๆครับ เพราะมันหนาวนะ เฮ้ย นี่ไงแล้ว ทำฟาร์มเลเวลหนึ่งบวกชำนาญการใช้บัวรดน้ำก็จะใช้จอบสูตร ชนิด เอ่อ ครับได้ครับ ไอ้นั่นได้ละ เวลสองชำนาญการใช้ขวานบวกหนึ่งนะ สูตรอาหารสร้างครับนี่ได้เหรอ วันนี้ได้ตังค์มาเท่าไหร่เอ่ย อุ้ย เป็นพันนั้นเนี่ย นี่ไงได้จริงๆเราซื้อกระเป๋าได้แล้วครับ พันสองนะ เป็นเล่นไปก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพรุ่ง นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ